นี่
เอาไอโฟนมา
มากินข้าว
เออ
ถ่าย
ค่
เอาไอโฟน
นะ
ะ
มันจะงาม
กล้องสวย
เอาเอา
มากินข้าวมากินข้าว
สะอึ้ง พึ่งสะอึ้งยังเหลือเยอะ
บัตรหาเขาโอนเงินมาให้
แปะซะแปะซะค่ะ ที่กับเวลาเดิม มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกัน
อืมไทยเห็นหน้าหลายไทยเห็นแต่
เรา
ปลา
ยังมาอยากเว้า ถ้าอยากอายก็อยากอายอยู่ค่ะ
เอาเนี่ยพอแล้ว
ต้องสาม
ไข่มันทางใต้เดี๋ยวเอามากินไปและบ่
โอ้ยก็มันมีสองอันหนึ่งเนาะ
แม่นหยัง
ก็มาให้มาหำเด้อัน
บอกอายมันก็กินแล้วอัน
มันบ่ได้กินป้อน
ร้อนนะ
บ่กินก็ให้ป้าแอวมันละเด้กิน
น่ะมันคายทิ้งเอาเดียว
เฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยัง
รอดฝืน
อืม เอามานั่งเลยไหม
นั่งมาแล้วว่าค่ะเดี๋ยวนี้
เออมันยังบ่ได้เวลาอีก
เออ ไม่ต้อง
กินยาก
ได้แล้วบ่ลูก
กิน
อ่าได้ละยายมากินเลย
กินเลยกินเลย
เออกินรถกินข้าวก็กิน
ไปฮะอีลุงมากินข้าวเลยจนปลาร้าให้กินข้าว
พี่บูกินข้าว
นั่งก็กินกับแกมนี่
เออเอานั่นละ
นี่หอยเฮยนี่
เอาแล้วเอาก้อนรถเอาก้อนรถปลาตัวบางใหญ่นึงปลานี้ยังเหลืออยู่
งาน โอ้ยอันนี้ละละละสิตี
อืมเขาให้
เอาอย่าตายอย่าว่าบ่ดีออกสื่อสิ
เขาให้กินปลาเด้อ เขาบ่ได้จ้ำผัก หลังติ๊บข้าวเด้อค่ะ
มันติดมือ
รูปผมนะแม่
บะ
คนผู้เฒ่าเขาพาเห็นนั่นใดซะ
อืม ขี้เดียดหัวเจ้าของ จะได้ปลาอยู่เฮาตักมาใส่
เออเพิ่นขอหัวแอวแอวเพิ่นขอหัวเพิ่นเอาหั่น
อ๋อหัว เดี๋ยวด้วยค่ะ
หัว
แม่นบ่
อืม
บ่แม่นอีลุงก็อยากได้เฮาหัว
ให้คนตาบอดกินหัวบ่ได้เนี่ย
เอาเพิ่นมักหัวเนาะอ๋อ บ่เห็นบ่ได้เห็น
แซ่บค่ะอร่อยค่ะ
เว้าบ่ได้
เฮ้ยอย่าเห็ดน้องนะอย่าเห็ดน้องนะแม่ลงงอกไปงอกมา
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด เขาเอ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เอ้าซากเมื่อกี้นี่แล้วล่ะบ่ได้เนี่ย
อ๋อ เอาให้เราอีกแหน่
มันมีเลือดอืม
เนอะ
ปลาค่อสดเนาะ
อืม
บ่มี
มาที่นี่มือลูกแม่มึงน่ะขาดลูกลูก
เอาอะไรกินข้าวไหมเอาหอยไหม
เอาเนื้อปลาเนื้อปลา
หอยหอย หัวก็หัวคักเนาะแอว
อืมอืมนี่แหละนี่แหละ
สาม
หัวปลารดได้บัดนี้
แล้วแม่เอา
หัวปลารสแล้วก็อ้ำเทื่อเดียวแล้วแล้วเลยแหละ
อืม
อืม
อันนี้ลูกกระโปรงกลางมัน